เมื่อใดนะคะที่เราเชื่อว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ มันก็เป็นไปได้อยู่แล้วค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยนะคะจะศึกษายังไง เราจะเรียนรู้ยังไง และเราจะปฏิบัติยังไงค่ะ หลายๆคนค่ะไม่กล้าเรียนรู้ไม่กล้าปฏิบัติ ถามว่าคุณผิดไหม คุณไม่ได้ผิดนะ ถามว่าคุณถูกไหม คุณก็ไม่ได้ถูกนะเนาะ มันก็อยู่ที่ตัวเราแหละค่ะ เป็นคนเลือกในสิ่งที่เราปรารถนาอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณอยากจะปรารถนาจะมีนู่นจะมีนั่นจะมีนี่ หรืออยากจะมีสิ่งของมากมายที่คุณอยากจะได้ แต่ถ้าคุณไม่เรียนรู้ไม่ใส่ใจในสิ่งที่คุณทำแล้วก็เรียนรู้ในสิ่งที่คุณอยากได้ คุณก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ หรือไม่มีทางที่จะได้นั่นเองค่ะ หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จได้ หรือหลายๆคนค่ะที่ได้มาเพราะอะไรคะ เพราะเขามีการเรียนรู้ปฏิบัติของเขาอย่างถูกต้องอย่างตรงเวลา แต่ส่วนตัวเรา ถ้าเราได้เรียนรู้ เราได้ลองปฏิบัติบ้าง เราได้ลองทำบ้าง บอกเลยค่ะว่าคุณอยากได้อะไรคุณก็ได้ค่ะ คุณอยากจะซื้ออะไรคุณก็ซื้อได้ ถ้าคุณเรียนรู้ให้ถูกที่ถูกเวลาและสิ่งที่คุณเรียนรู้เป็นสิ่งที่คุณอยากจะได้ ยังไงคุณทำเต็มที่อยู่แล้วค่ะยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ลองไปเรียนรู้ดูนะคะ แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นค่ะ